วันนี้นะครับหนึ่งจะพาทุกคนนะครับไปดูจุดรับงานนะครับที่หนึ่งรับงานอยู่ย่านหนองจอกนะครับเผื่อพี่ๆคนไหนนะครับหลุดมาโซนหนองจอกนะครับจะได้มีจุดรับงานนะครับจุดรับงานนี้เป็นจุดรับงานของหนึ่งนะครับไปดูกันได้เลยนะครับว่ามีที่ไหนกันบ้าง จุดแรกเลยนะครับเป็นจุดที่หนึ่งจอดรอออเดอร์เป็นประจำเลยนะครับนั่นก็คือ ปั๊มเชลนะครับคูขวานั่นเองนะครับจะมีปั๊มเชลอยู่ปั๊มเดียวนะครับที่มี KFC นะครับถัดมานะครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับหนึ่งเรียกตรงนี้ว่าสามเหลี่ยมเมอร์บิวด้านะครับเพราะว่ามันเป็นจุดที่จอดรอรถลงสะพานมาจากแยกลำหินเนี่ยเราสามารถจอดรถตรงนั้นได้แล้วเราก็มองซ้าย ไปทางปั๊มเชลได้มองขวาก็จะมีออเดอร์อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็กลับหลังมาเราสามารถข้ามมาทางคูซ้ายได้นะครับก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับแต่ว่างานอาจจะเยอะช่วงเย็นๆนั่นเองนะครับ ขับเลยทางปั๊มเชลมาอีกนิดนึงนะครับก็ประมาณ 1-2 กิโลนะครับก็จะเจอปั๊มปตทนะครับอยู่ตรงข้ามปตทหรือว่าเพื่อนๆสามารถเข้าไปจอดในปตทก็ได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นจุดรองานอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ถัดจากปตทมาอีกนิดนึงนะครับก็จะอยู่ทางซ้ายมือนะครับเป็นที่โรงสีเก่านะครับเป็นจุดที่1จอดรองานประจำเหมือนกันนั่นเองนะครับก็คือมาจอดรอตรงนี้ได้เลยนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีนะครับแล้วก็ใกล้ๆแมคโครนะครับก็ตรงนี้ก็พอมีงานนะครับสำหรับคนที่สายวิ่งงานคนเดียวแบบหนึ่งนั่นเองนะครับจุดถัดมานะครับก็เป็นท็อปหนองจอกนะครับหรือว่าตลาดท็อปเก่านั่นเองนะครับก็เพื่อนๆสามารถจอดรอใต้สะพานลอยแล้วก็จอดรอฝั่งท็อปหรือว่าจอดรอบริเวณนั้นได้เลยนั่นเองนะครับก็พอมีงานเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะขนาดนั้นแต่ว่างานก็จะออกเรื่อยๆนะครับจุดถัดมานะครับเป็นโลตัสหนองจอกนะครับโลตัสหนองจอกเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา renovate สวยงามขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะครับมีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับมีเชสเตอร์มี MK นะครับมี KFC นะครับเพื่อนๆสามารถจอดรอที่โลตัสได้หรือว่าจอดรอฝั่งตรงข้ามก็ได้นะครับเผื่อได้งานตรงอื่นเหมือนกันนะเลยโลตัสมานิดนึงนะครับก็ไปถึงหน้ามอมหานครนะครับจุดนี้นะครับหนึ่งไม่ค่อยได้จอด รับงานสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเคยมาบ้านครับแต่ว่างานนานๆทีออกทีนะครับใครอยากลองมารอก็รอได้นะครับและจุดสุดท้ายนะครับนั่นคือตรงข้างร้านป้าอ้วนนั่นเองนะครับป้าอ้วนคูขวานะครับเพื่อนๆสามารถไปรอกันได้ร้านป้าอ้วนเนี่ยบอกได้คำเดียวนะครับว่าออเดอร์มีค่อนข้างจะเยอะนะครับในช่วงเย็นแต่ว่าก็รอนานเหมือนกันนะครับใครอยากลองของไปรอได้เลยนะครับก็ถ้า คลิปนี้ได้ประโยชน์ได้ความรู้ยังไงก็เหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนึ่งด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปให้มันสั้นนะครับแต่ตามแบบสไตล์ของหนึ่งเนี่ยหนึ่งอยากให้ทุกคนได้รับความรู้หรือว่าได้รับประโยชน์ไปแบบยาวๆนั่นเองนะครับคลิปนี้เพียงพอเท่านี้แล้วนะครับ